คุณกีเจ
ครับ
คุณกีเจชอบคุณยากันเหรอคะ ไม่ต้องอายหรอกเดี๋ยวเจียนช่วยน่ะ คุณชอบมานานแล้วเหรอคะ
ก็ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยครับ
ชอบตั้งแต่ครั้งแรก ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเจียนช่วยนะคะ คุณยาการ คุณกีเจเขาชอบเธอน่ะ วันนี้
ฮะ พี่ชอบฉันจริงเหรอ
เมื่อกี้บอก
ถามว่าชอบฉันจริงเหรอ
ใช่ ชอบมานานแล้ว ชอบมากด้วย
ถ้าชอบมากแล้วทำไมต้องแกล้งฉันด้วยอ่ะ
ก็หาเรื่องใกล้ชิดเธอไง
ด้วยการตีหัวเนี่ยนะ
ก็ชอบเพ้อถึงคนอื่นทำไมล่ะ เพื่อให้เธอสบายใจฉันทำโทษตัวเองก็ได้ เข้าใจยัง เข้าใจยังอะ เข้าใจยัง
คุณกีเจคะ เอาเท้ามาตีหัวตัวเองทำไมอะคะ ไม่เจ็บเนาะ
พี่เป็นบ้าอะไรเนี่ยหรือว่าช่วงนี้อากาศร้อนเหรอ หรือว่า
หรือว่าอะไร
เอมโน
เปล่า เปล่าครับผมไม่ได้มโน
จริงเหรอ
กาแฟให้ผมที่หนึ่ง ครับเค้กช็อกโกแลตด้วยที่หนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยว ใครสอนให้คุณวางจานเสียงดังขนาดนี้
อ๋อ ขอโทษนะคะ
เดี๋ยว ถ้าคุณไม่วางจานใหม่แล้วผมจะรู้ไหมว่าครั้งต่อไปคุณจะวางดังอีกหรือเปล่า
อ๋อ ได้ค่ะ
ยังได้ยินอยู่วางใหม่
ได้ค่ะ ได้แล้วนะคะ
คุณไม่พอใจผมใช่ไหม
ค่ะ เปล่าแล้วค่ะ
ผมจะบอกให้นะ ว่าแค่เรื่องของการวางจานเนี่ยมันก็เป็นหัวใจของการบริการ คุณลองนึกดูถ้าเกิดลูกค้ากินกาแฟแล้วเม่อๆอยู่เนี่ย แล้วคุณวางจานเสียงดัง แล้วลูกค้าตกใจ แล้วกาแฟหกใส่ตัวเองคุณจะทำยังไง
อ๋อ ไม่หกแล้วค่ะ เพราะปกติเอาเค้กมาเซิร์ฟก่อนกาแฟอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดลูกค้ากินกาแฟแล้วค่อยสั่งเค้กล่ะ
ก็อันนี้ก็ ขอโทษค่ะ
คุณจุนซาใจร้ายจังเลยอะ
เธอไม่ต้องกลัวหรอก เขาตั้งใจจะแกล้งฉันคนเดียว
แล้วคุณจียอนจะทำยังไงอะ
ฉันจะทำยังไงได้ล่ะ เขาเป็นเจ้าของร้านนี่
พวกคุณคิดว่าวิธีการหันหลังคุยกันเนี่ยมันจะทำให้ผมไม่รู้หรอว่าคุณนินทาผมอยู่
감사합니다。
โอ้ ไปแล้วค่อยโล่งอกหน่อยตอนคุณจุนซาอยู่นะฉันรู้สึกแบบแน่นอกไปหมดเลยอะ
มีให้แน่นกับเขาด้วยเหรอเยอกแบน
อุ้ยเอะอะก็ด่าอกแบนเคยเห็นแล้วเหรอ
ไม่ต้องดูก็รู้เพราะว่าข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย
จ้า พอดูดี หน้ากับแพะหิวนม คุณจียอนเก็บของถูกปะเนี่ย
ของใหญ่อยู่ซ้ายของเล็กอยู่ขวาแปะเลยค่ะ แต่เนี่ยเชียนไม่เข้าใจตอนยื่นคนรับอะ พอยื่นคนรับปุ๊บ ก็มันอยู่ขวาอยู่ดีอะ
ต้องคิดมากหรอกปวดหัวเปล่าๆคุณจุนซาเขาตั้งใจแกล้งเธอนี่ เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคุณจุนซาเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิ
พี่กีแจหรือว่าคุณจุนซาเขาเป็นคนบ้าอำนาจเหรอพี่กีแจฮะ
จะแกล้งทำไม ผมอยากฟังต่อ
เมื่อกี้ยากันไม่ได้พูดนะคะพี่กีแจพูดค่ะ
ใครเคลียร์โต๊ะผม
จียอนเองค่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าผมจะไม่กินต่อแล้ว
ขอโทษนะคะเดี๋ยวจียอนจะทำให้ใหม่ค่ะ
อ๋อเวลาคุณเคลียร์ของผิดเนี่ยคุณก็ใช้วิธีทำใหม่อย่างนั้นเหรออย่างนี้ร้านผมไม่เจ๊งพอดีเหรอ
ไม่เจ๊งหรอกค่ะเพราะจะหักจากเงินเดือนฉันค่ะ
แล้วไปคิดว่าเป็นความผิดของทางร้าน ผมเห็น
ขอโทษค่ะ
โทษครับ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ คุณจียอน เชิญทางนี้หน่อย
ค่ะ คะ
ผมอยากได้เค้กกับกาแฟ ที่ผมกินเหลือไว้เมื่อกี้นี้
ฮะ
ใครจะไปรู้ว่ากินเหลือไว้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าคุณเอาขนาดนั้นก็ ฉันก็ทำไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าฉันก็จำไม่ได้ว่าคุณทานไว้แค่ไหน
แต่ตอนที่คุณหยิบไปเก็บเนี่ยคุณไม่ได้สังเกตหรอว่าผมกินเหลืออยู่เท่าไหร่
ค่ะ
ก็ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าให้คุณเป็นคนช่างสังเกต ถ้าคุณเจอลูกค้าเรื่องมากอย่างผมเนี่ยคุณจะทำยังไง
ลาออกค่ะ
คุณเจอปัญหาแค่นี้คุณก็คิดจะลาออกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ฉันก็ลาออกตอนนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว คุณลาออกไม่ได้
ทำไมจะลาออกไม่ได้คะ
คุณไม่ได้อ่านในสัญญาหรอตอนคุณเซ็นสัญญา
อ่านค่ะ
งั้นถ้าคุณอ่านสัญญาระบุไว้ว่าคุณต้องทำงานให้ร้านเป็นเวลา1 ปี
เออ ใช่จริงด้วย ถ้าออกก่อน1 ปีถือว่าผิดสัญญา
และจะโดนปรับเป็นเงิน10 ล้านวอน
10 ล้านวอน
ครับ แต่ถ้าคุณมีเงิน10 ล้านวอนตอนนี้เนี่ยผมก็จะให้คุณลาออกเลยนะครับ
คุณจียอนใจเย็นๆนะครับ ที่เขาทำแบบนี้คงบอกว่าเขาชอบคุณจียอนมากๆอย่าโกรธคุณจุนซาเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นไรอ่ะ อุ๊ยอะไรเล่า
ยังมีหน้ามาถามอีกแกเปิดประตูโดนกีแจน้อยเนี่ย
อ๋อ มีด้วยเหรอ